สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมโดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกุมภ์เท่านั้น ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์สำหรับในเดือนกันยายนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดวงชะตาของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่องเข้ามาเลยเพราะตัวคุณจะมีดาวหลายดวงโคจรได้มาตรฐานที่ดี มีทั้งดาวการงานที่จะโคจรเป็นมหาจักร ดาวปุตตะโคจรเป็นเกษตร และก็ในช่วงก่อนวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงกลางเดือนกันยายน ดาวอาทิตย์ก็ยังโคจรได้มาตรฐานที่ดี โคจรเป็นเกษตราธิบดีเล็งกับดาวพฤหัสดาวพฤหัสคู่มิตรใหญ่ และก็เป็นดาวการเงินดาวโชคลาภของคนราศีกุมภ์ ตรงนี้ถือว่าในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวคุณเองจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นในด้านของการเงิน แล้วก็จะมีพลังมากขึ้น นอกจากนี้ยังดีในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ ดีในเรื่องของการที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรัก จากคนใกล้ตัวการโคจรที่ส่งพลังถึงกันของดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัส จะช่วยในเรื่องของคนราศีกุมภ์คุณจะเห็นแสงแห่งโอกาส ที่จะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จได้ง่ายดายขึ้น สบายใจขึ้น จะเป็นช่วงเวลาที่ตัดสินใจอะไรได้ถูกต้องได้ดีขึ้น เกิดความผิดพลาดในชีวิตน้อยลงแต่ยังไงมันก็อาจจะมีบ้างนะคะในบางเรื่องอยู่เหมือนกันที่ว่าชีวิตของคุณจะต้องพบกับอุปสรรคปัญหา แต่ดาวพฤหัสที่กุมลัคนาราศีเกิดของคุณจะเป็นสิ่งที่ช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยทำให้คุณยังสามารถที่จะประคับประคองตัวเองได้อยู่นะคะ เรามาเริ่มต้นที่ดาวพระเกตุก่อนนะคะ ดาวพระเกตุจะโคจรย้ายราศีเข้าไปสู่ภพอริในดวงชะตาของคุณในวันที่ สาม กันยายนเป็นต้นไป ก็แปลว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์อาจจะมีศัตรูที่มองไม่เห็นนะคะ เข้ามาในชีวิต อาจจะมีคนใส่ร้ายคุณก็ได้ ถ้าเกิดในช่วงนี้นะคะ คุณกำลังจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นบูชาพระแล้วก็จะนำเข้ามาอยู่ในบ้าน ขอแนะนำก่อนนะคะว่ารอให้พระเกตุเขาย้ายออกจากราศีกรกฎก่อนแล้วค่อยนำเข้ามาบูชาจะดีกว่า เพราะว่าในช่วงนี้เรียกว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์ไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ต่อมาในวันที่ แปด กันยายนนะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะสหัชชะของชาวราศีกุมภ์ จะย้ายเข้าสู่ราศีกันโคจรได้มาตรฐานที่เรียกว่ามหาจักร จะเป็นช่วงที่ดวงการงานของคุณนะคะ จะเกิดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามา ช่วงนี้นะคะ งานของคุณที่เคยไม่ดีจะเป็นจังหวะที่ได้พลิกฟื้น แต่ถ้าเกิดงานของคุณดีอยู่แล้วนะคะ มันจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าวุ่นวายแล้วก็เหนื่อยมากๆ แต่ว่าเหนื่อยแล้วจะดี เหนื่อยแล้วก็สำเร็จ คนหางานตกงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ แต่อาจจะเป็นงานที่ต้องไปทำที่ไกลกว่าจากที่เดิมนะคะ หรืออาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาชีพ การได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยได้ทำมาก่อน มีการริเริ่มสร้างสรรค์งานสิ่งใหม่ๆนะคะ เรียกได้ว่ายิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งสำเร็จ ดังนั้นถ้าเกิดใครขี้เกียจในช่วงนี้นะคะ ไร้พลังในช่วงนี้ คุณก็จะไม่ได้รับผลจากดวงดาวนะคะ หลายคนบอกว่าอาจจะยังหางานไม่ได้เลย ก็อยากจะขอแนะนำว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้นะคะ อย่าอยู่เพื่อรอโอกาสฟ้าอย่างเดียวต้องแสวงหาโอกาสให้กับตัวเองด้วย อย่างน้อยที่สุดนะคะ ต้องพยายามยื่นข้อเสนอยื่นใบสมัครงานทิ้งไว้ หรือว่าอาศัยถามไถ่จากคนอื่นคนใกล้ตัวคนรอบข้าง ให้เขาช่วยเหลือให้สนับสนุนคุณ ส่วนคนที่ทำธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีขายเปลี่ยนวิธีสินค้า หรือว่าเพิ่มช่องหาช่องทางหาลู่ทางอะไรใหม่ๆ อะไรประมาณนี้นะคะ บางทีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็จะดีกว่าการแก้ปัญหาเก่าๆนะคะ ดาวการงานที่โคจรอยู่ในภพมรณะ จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ บางคนคุณต้องขอความช่วยเหลือจากครอบครัวจากแฟนจากคนใกล้ชิด ให้ช่วยสนับสนุนเงินทุนให้คุณในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจก็ได้ ภาพรวมการงานของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเข้ามา เป็นจังหวะที่เรียกว่าต้องสู้เท่านั้นนะคะ ถึงจะรวยถึงจะสำเร็จ ดังนั้นอย่าท้อแท้อย่าหมดหวังนะคะ หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปการงานของคุณจะกลับมาโดดเด่นแล้วก็จะกลับมาเต็มไปด้วยชื่อเสียงความสำเร็จชีวิตจะปลดล็อกทำให้เรากลับมายืนได้อีกครั้งอย่างมั่นคง ส่วนเรื่องของการเงินและโชคลาภ ดาวพฤหัสก็ยังโคจรทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ดังนั้นนะคะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ยังถือว่ามีโชคลาภมาสู่ตัวนะคะ มีโชคลาภเข้ามาตลอด โดยเฉพาะช่วงนี้ไปเลยนะคะ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ดาวพฤหัสได้แสงกับดาวอาทิตย์ คนราศีกุมก็จะโดดเด่นในเรื่องของกัลยาณมิตร การได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ มีโอกาสที่จะได้เจอคนใจดีเข้ามาสนับสนุน หรือว่านำโชคลาภมาให้ การเงินยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ หลายคนมีโอกาสที่จะได้เงินแบบไม่คาดฝันเข้ามา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเงินจากคนอื่น อย่างเช่นได้เงินจากสถาบันทางการเงิน จากคนในครอบครัว ได้เงินจากคนรักหรือหุ้นส่วนต่างๆ บางคนก็อาจจะได้รับเงินมรดกในช่วงนี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเดือนนี้ก็ยังต้องเน้นเลขที่เกี่ยวกับตัวเองเป็นหลักนะคะ ภาพรวมการเงินนะคะ ในเดือนกันยายนถือว่าการเงินไม่ขาดแคลนมีให้ใช้จ่ายตลอด แต่ก็อยากจะแนะนำว่าให้คุณมีสติในการใช้เงินควบคู่กันไปด้วยนะคะ พยายามประหยัดหรือว่าบริหารเงินให้ดี เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมจะมีบางจังหวะที่การเงินของคุณจะเริ่มมีการฝืดเคืองด้วยนะคะ ด้านความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เดือนนี้ดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตรอยู่ในราศีตุล สำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุย หลายคนนะคะที่บ้านก็อาจจะพามาให้รู้จักกันก็ได้ แต่พอคุยคุยไปคุณก็จะรู้สึกเลยว่าเขาไม่ใช่คนที่ถูกใจ ส่วนคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้แฟนก็อาจจะดื้อมาก แล้วก็เอาแต่ใจตัวเอง แต่เขาก็ยังให้ความสนับสนุนช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี เพียงแต่คนราศีกุมนะคะ ต้องเป็นคนที่ยอมก่อนนะคะ ต้องยอมง้อแฟน ถ้าทะเลาะกันกับคุณก็ต้องเป็นฝ่ายง้อนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำผิดก็ตาม พอหลังวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ดาวคู่ครองก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะ ความรักก็จะเริ่มเหินห่างหรือว่ามีความจืดจางลงบ้างนะคะ หลายคู่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องอยู่ห่างกันในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุม ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ